สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นเหลี่ยมแรกข้ามครับระหว่างพี่อ้วนสวนสยามครับแลกข้ามกับป๋าพงครับ ตัวชงฝั่งทางด้านพี่อ้วนสวนสยามนะครับก็คือเจ้าเก่งบะขามครับจับคู่กับโค้ชโอ๊ตครับ เป็นเรียกว่าโค้ชโอ๊ตก็เป็นโค้ชของกีฬาเทคบอลครับเรียกว่ามาเตะยืดเส้นยืดสายครับ ส่วนตัวยกของทางด้านป๋าพงก็เป็นเจ้าเต้จุฬากับน้องขนุนครับผม เก่งบักขามเสิร์ฟมาครับเต้เปิดซ้าย เต้ยกห่าง โค้ชโอ๊ตเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ครับ สวัสดีคุณเอสดิวครับเก่งมีข้ามฟรีไหมครับไม่มีครับผมน้องเก่งต้องรักษาร่างกายไว้เตะเทคบอลครับนี่ก็คือเป็นการเตะ เรียกว่าซ้อมๆครับ เต้จุฬาเปิดลูกแรกสวยครับยกไปป่าพงทำไง กระโดดเคลียร์ดีครับผม สดสด ดีครับแอดมินสวัสดีคุณวราสลาวุธอำนวยครับ ไอเก้งออกจากเทคบอลหรอครับบ่ออกครับผม เมื่อนี้น้องมาเตะยืดเส้นยืดสายครับ โอ้ลูกนี้พี่อ้วนโมงไม่ข้ามครับ สวัสดีคุณแก้ว แก้วถาวรครับผม สองต่อศูนย์ครับเต้จุฬาเสิร์ฟ เก่งบะขามเปิดขวา ยกซ้ายมาพี่อ้วนกระโดดปาดดีครับ แม็กพี่เสือแว่นเตะยังครับยังไม่เตะครับผมสวัสดีคุณเอกชัย มีเหลี่ยมเดือดเดือดบ่ครับวันนี้มีเจ้าเตยซัมติงนะครับแต่เตยซัมติงตัวยกให้พี่แว่นครับ ขนุนเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับเต้ยังยกได้ป่าพงตีเข่าเก่งรับสบายครับยกมา โอ้โหลูกนี้พี่อ้วน กระโดดเหยียบไม่ข้ามครับไม่โดนลูกครับ สวัสดีคุณแจ็คกี้ครับผม สวัสดีดีครับผมยืนยังเซ เก่งไม่มีเหลี่ยมข้ามฟรีนะครับ ช่วงนี้น้องก็เรียกว่ามาเตะตะกร้อนี้ในเหลี่ยม เรียกว่าซ้อมๆครับ ก็คือมายืดเส้นยืดสายแหละครับ คือน้องต้องรักษาร่างกายในการเล่นกีฬาเทคบอลนะครับ จะมาเล่นตะกร้อแบบในเหลี่ยมข้ามฟรีนี้มีโอกาสเสี่ยงบาดเจ็บครับผม พี่อ้วนสวนสยามปาดไม่โดนอีกแล้วครับ มีแผลมันมันตึงๆบายติดตามตลอดครับปีนี้เขาปีที่สามแล้วครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณท่านสุลต่านนะครับผม สามต่อศูนย์ครับเต้จุฬาเสิร์ฟ โค้ชโอ๊ตเปิดลูกแรกยกมาพี่อ้วนทำไงอืมกระโดดเหยียบได้ดีครับ พี่บอลน้อยลงสนามไหมครับบอลน้อยไม่ได้มาครับผมพี่เตยเจอใครครับ พี่เตยเจอกับเจ้า เต้จุฬานะครับผม เต้จุฬายกไปป่าพง เตะไม่ข้ามครับ ฝั่งทางด้านเจ้าเก่งโค้ชโอ๊ตเต้จุฬาแล้วก็ขนุนนี้ยกล้นแปรลูกสองเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีคุณสุทธิรักษ์ครับผมสวัสดีคุณอาทรครับ เห็นไอ้เก่งละขึ้นฮอดแผลเสือฟรีครับผม <laughs> ช่วงนี้น้องเก่งคง โอ้ลูกนี้ป่าพงเตะออกครับ ช่วงนี้น้องเก่งคนคงงด เตะตะกร้อเรียกว่าเตะสายเถื่อนแล้วครับ วันนี้ก็เรียกว่า มาสร้างสีสันให้สนามครับ สวัสดีคุณประวีนาครับผมสวัสดีคุณเอสดิวครับผมแชร์แล้วครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีคุณแมวนะครับสวัสดีต้นลิวก้าครับ เตจุฬาเปิดหัวลูกแรกสวยครับยกไปป่าพงเตะ ออกอีกแล้วครับ สวัสดีหนุ่ย ที โฟร์ ยู ครับผม นานๆจะเห็นเก่งบักขามลงสนามสักทีครับ แต้มอยู่ที่สามเท่าครับแข่งขันสิบสามแต้มไม่มีดิวครับ เตะเปิดซ้ายยกขวาสวยงามครับ เอาติดเกี่ยวพี่อ้วน โอ้ลูกนี้เกี่ยวไม่อยู่ครับ สวัสดีหมาน้อยท้ายซอยครับผมแชร์แล้วครับขอบคุณมากๆครับ แอดชนะไหมครับชนะครับผมสวัสดีฟิลณัฐการครับ แต้มสามต่อสี่ครับเต้จุฬาเสิร์ฟ โค้ชโอ๊ตเปิดลูกแรกสวยครับยกมาสวยงามครับ พี่อ้วนกระโดดปาดทั้งปาดทั้งนอนครับ สวัสดีบอลเฟอร์รารี่ครับ เตะกันเท่าไหร่ครับเตะกันนิดๆหน่อยๆครับผม ไม่ขอเปิดเผยราคานะครับเพราะว่าเรียกว่ามาเตะซ้อมๆครับ เรียกว่าเตะกระชับมิตรครับ สวัสดีนักสู้ตาน้อยครับผมสวัสดีคุณวีรยุทธ์ครับ อย่าเสียงดังเด้อไฟวาบวาบอีกเด้อเก่งยกขวามาพี่อ้วนแตะหยอดไม่ข้ามครับ เอฟ ซี ทีมงานเทคบอล แต่ก็เรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยแหละครับ ถือว่าเป็นกีฬาที่น่าจับตามองอีกชนิดหนึ่งครับ แต้มสี่เท่าครับเต้จุฬาเสิร์ฟเก่งเปิดขวา ยกซ้ายมาครับห่างครับ พี่อ้วนปาดดีครับ สวัสดีนายสแกงามครับผมมีคู่เอกบ่ครับวันนี้ก็จะมีคู่ประมาณนี้แหละครับไม่ได้มีคู่ใหญ่มากครับ เต้จุฬาเปิดขวา ยกขวาไปล้นครับเก่งรับสบายพี่อ้วนปาด เต้จุฬาเกี่ยวไม่อยู่ครับ ดีครับแอดออฟติดตามตลอดครับไม่ว่าจะในเฟซหรือ YouTube ขอบคุณมากๆเลยครับคุณ พงพิพัฒน์ครับผมขอบคุณมากๆครับ ห้าต่อสี่เก่งบะขามเสิร์ฟ ลูกออกครับ พระการสร้างน้ำแล้วครับข้างสนาม <laughs> ข้างสนามนี้ก็คอแห้งกันครับสั่งน้ำกันเป็นธรรมดาครับยกไม้ยกมือครับเตจุฬาเกี่ยว ไม่อยู่ครับ สวัสดีคุณณัฐวุฒิครับผม สวัสดีคุณนุลาเบิลครับ นานๆจะเห็นเก่งบะขามลงสนามสักทีครับ ขนุนเปิดลูกแรกสวยครับเตจุฬายกสวยงามครับ ป๋าพงเตะดีครับ มือนี้แอดมาร์กับไผ่ครับ ผู้เก่าหรือผู้ใหม่ครับมีผู้เดียวครับผมมากับผู้เก่านั่นแหละครับ สวัสดีคุณอธิพงศ์ด้วยนะครับเต้เสิร์ฟโค้ชโอ๊ตเปิดสวยครับโค้ชโอ๊ตยกมา ล้นครับ ลูกนี้ป่าพงเตะดีครับโค้ชโอ๊ตนี่ก็อดีตทีมชาตินะครับ อดีตนักตะกร้อทีมชาติไทยครับ เลวัตผาบชมพูครับ แต้มห้าเท่ากันครับเต้จุฬาเสิร์ฟ โอ้โหพี่อ้วนมีเตะครึ่งรอบครับลูกออกครับ ชิงเท่าไหร่ครับแอดผมไม่ขอเปิดเผย ผมไม่ขอเปิดเผยราคานะครับผมสวัสดีคุณแม็กไก่บินครับผม สวัสดีคุณสำเนาสวัสดีคุณสุรินทร์ครับผม พี่อ้วนสวนสยามป่าติดเกียวไม่อยู่ครับ สวัสดีคุณกดวันทองครับผมเมื่อเราจะเอาขุนโจรมวย มาเตะครับ ก็รอจีบเหลี่ยมกันเรื่อยๆแหละครับจีบติดเมื่อไรก็ได้เตะแน่นอนครับ ห้าต่อหกเก่งบะขามเสิร์ฟ ขนุนเปิดสวยครับ เตจุฬายกล้นหรือเปล่าติดเกี่ยวเจ้าเก่ง พี่อ้วนโมงโมงดีครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่หกเท่าครับ สวัสดี โอ้ยผมเพิ่งกินครับขอบคุณหลายๆครับผมเพิ่งกินเลยครับ ยกห่างครับโอ้ลูกนี้ป่าพงซันแบ็กดีครับ แอดมาครั้งใดนะครับเกมนี้มือนี้แอดบริการพนันครับสวัสดีน้องแจ็คด้วยนะครับผม สวัสดีคุณมวลครับผม ตอนนี้แต้มอยู่ที่หกเท่าครับเต้จุฬาเสิร์ฟ โค้ชโอ๊ตเปิดลูกแรกสวยครับ ยกมาพี่อ้วนปาติดเกี่ยวส้นเจ้าเต้ครับเต้ยกต่ำป่าพงโอ้โหเตะทิ้งไปเลยครับ เก่งบักขามเสิร์ฟครับ แต้มอยู่ที่หกเท่าครับ ขนุนเปิดไม่ดีครับเต้จุฬายังยกกลับมาได้ โอ้ป่าพงเตะไม่ข้ามครับ สวัสดีอยู่คนเดียวอยู่ลำพังครับ สวัสดีไส้กรอกข้าวผัดแหนมครับผม สวัสดีคุณประพัฒน์ราชูครับผม เปลี่ยนข้างครับเก่งบักขามมาอยู่ฝั่งทางด้านหน้าเฟรมครับ
มาได้นะเดียวอ่ะ เดียวก็ได้นะ
เออแอดมินขอเดี่ยวได้ไหม เดี่ยว เออ
ไหนแอมมี่บอกแอมมี่ไม่เล่นการพนันไง
ไม่เล่นกับพนันไงเตะกินข้าวผัดคนละจาน
ได้ข้าวผัดได้นะ
เออได้ สวัสดีคุณเทิดปากน้ำด้วยครับผม เต้จุฬาเปิดสวยครับยกมาห่างครับ ติดส้นครับพี่อ้วนต้องเล่นเองครึ่งรอบมาแล้วครับเต้จุฬาเปิดซ้ายยกขวาห่างอีกแล้วครับ เก่งบักขามเกี่ยวซ้ายโค้ชโอ๊ตยกห่าง เต้เปิดหลังเท้าซ้ายเตะกล้องหรือเปล่าไม่โดนครับ <laughs> สวัสดีคุณแป๊ะคนเมืองช้างครับผม ขนุนเล่นตื่นๆนะครับวันนี้ เก่งกลับมาเตะแล้วเหรอครับเรียกว่ามาเตะเอ่อยืดเส้นยืดสายครับเตะกระชับมิตรครับผม เตะเปิดซ้ายครับ ยกมา ป่าพงเตะโค้ชโอ๊ตเปิดส้นไม่ขึ้นครับสวัสดีคุณกรกฎครับ สวัสดีคุณฟลอยครับผม แชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากๆครับคุณเทิดครับ หกต่อแปดครับเต้จุฬาเสิร์ฟยอด เก่งเปิดหลังเท้าหลุดครับโอ้โหลูกนี้เต้จุฬาเสิร์ฟกินเก่งบักขามได้ครับ
ห้าร้อย ไม่ลืมไปเลย
คลิปนี้สดหรือเปล่าครับ สวัสดีคุณแฮมชุติสอนครับคลิปนี้สดนะครับสดนะครับ สดจากไล่เลยครับ เก่งบักขามยกไป โอ้พี่อ้วนข้ามไม่ ข้ามครับ <laughs> ข้ามไม่ข้ามครับยกสวยแล้วนะครับ โค้ชโอ๊ตถึงกระส่ายหัวเลยครับ เดี๋ยวไปหานะครับสวัสดีน้องเคนด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่แปดเท่าครับเต้จุฬาเสิร์ฟ โค้ชโอ๊ตเปิดลูกแรกยกไปพี่อ้วนสวนสยามล้วนล้นครับ ป๋าพงทำไง โอ้ลูกนี้เก่งบักขามเกี่ยวไม่อยู่ครับ แอดมินสดไหมครับสดสดกว่าผักอยู่ <laughs> ตลาด สดกว่าผักอยู่ตลาดไทยอีกครับผม เก่งข้ามไม่ได้เหรอครับไม่ได้ครับสวัสดีคุณสมหมายสวัสดีคุณพ่อปิ่นมุกครับ
ไม่ลูกแรกที่เขายกไปมาแล้วมึงเป็นรับขึ้นไปจับมือ
เก้าต่อแปดครับขึ้นนำแล้วครับเต้จุฬาเสิร์ฟ อ้าวจังหวะเข้าช่องกลางครับไม่มีใครรับครับ แอดบอไดเอาคนที่มาขอนแก่นไปน้ำแมนบอคนเดียวล่ะครับผม คนเดียวล่ะครับสวัสดีคุณณัฐพงศ์ครับสวัสดีคุณณัฐวุฒินันทวุฒิครับ สิบต่อแปดเต้จุฬาเสิร์ฟ โค้ชโอ๊ตเปิด ยกไปพี่อ้วนสวนสยามติดเกี่ยวเจ้าเต้ครับ เต้ยกมาป่าพงทำไงซันแบ็กติดเกี่ยว ล้นหลังเท้าไม่ได้ครับ มวยรองมีเฮแล้วครับตอนนี้ครับ ลงสนามมาฝั่งทางด้านเจ้าเก่งเป็นต่อเกือบเท่าตัวครับ ตอนนี้ตกเป็นรองอยู่ที่สิบเอ็ดต่อแปดครับ สวัสดีเต้ยชื่อนี้แม่ตั้งให้ครับ แอดเดียวกับเก่งให้ลูกเพจดูหน่อยครับ <laughs> ผมกลัวน้องแพ้ผมแล้วน้องจะทำใจไม่ได้อะสิครับ สวัสดีคุณโลดแปดริ้วครับผม เต้จุฬายกมา เก่งรับสบายยกพี่วันทำไง ยังอยู่ครับป่าพงแปรข้ามมาโค้ชโอ๊ตยังอยู่น้องเก่งยังอยู่พี่อ้วนยังข้ามอยู่ครับ เต้จุฬายกใหม่ ป่าพงเตะยังอยู่ครับยังไม่เสียครับพี่อ้วนทำไงแปรไปง่ายๆครับ เต้ยกห่าง โอ้เตะฉีกกินน้องเก่งครับ แอดเอาเมียคนไหนไหมครับ แอดมีเมียคนเดียวครับผม สวัสดีคุณทักมหานครนะครับผม สิบเอ็ดต่อแปดครับโค้ชโอ๊ตเปิดสวยครับ ยกไปพี่อ้วนปาดติดเกี่ยวเจ้าเต้ครับเต้ยกมาป่าพง โอ้โหเตะดีครับ ขึ้นแท่นแล้วครับ มีคู่เด็ดไหมครับวันนี้เอ่อคู่ของวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับไม่ได้มีคู่ใหญ่มากนะครับ เอ้า เตะกันสิบสองแต้มแล้วครับเกมแล้วครับ <laughs> เกม แอดมินยังไม่รู้ตัวเลยครับ สรุปผลการแข่งขันครับฝั่งทางด้านป่าพงเต้จุฬาแล้วก็น้องขนุนครับเอาชนะเก่งบักขามโค้ชโอ๊ตแล้วก็พี่อ้วนสวนสยามครับ ไปได้ด้วยสกอร์สิบสองต่อแปดครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางเพจนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับ